จัดดอกไม้อีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้จะพามาดูในแต่ละงานนะครับ ในวันที่เราต้องจัดงานหลายงานพร้อมกัน นี่ก็เป็นงานของโยมพ่อห่วงวรพัฒน์พดุงที่จัดงานฉลองอัฐินะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนทำงานมาให้ดูนะครับ ก็จะพามาดูอีกงานหนึ่งครับ นี่ก็เป็นงานศพ ก็มาจัดที่วัดนะครับ ทางวัดของเราก็ให้ความอนุเคราะห์กับญาติโยมเหมือนเคยนะครับ <laughs> แต่ก็ดอกไม้อาจจะเหลือน้อยสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จัดเท่าที่ทำได้ จริงๆแล้ววันนี้ที่จัดงานมีประมาณสี่งานนะครับ ก็พวกเราก็ช่วยกันทำนี่ก็เป็นงานสุดท้ายของวันนะครับ ก็คือมาสงเคราะห์ญาติโยม ดอกไม้ก็จะเหลือน้อยสักนิดหนึ่ง แต่เราก็พยายามทำให้งานออกมาให้ดูดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราทำงานในแต่ละงานก็คือช่วยเหลือญาติโยมด้วยใจจริงๆนะครับ ไม่ได้คิดสตุ้งสตังอะไร อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนะครับ กับพระเณรของเราที่มาช่วยงานในแต่ละรูปแต่ละองค์ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ